ถ้าพูดถึงตามประวัติพูดถึงความคิด แนวคิดต่างๆการออกมาจากบ้านจากเรือน ความพยายามอะไรเนี่ย มันก็เลยเกิดความถือตัว แค่มีคนมาอวยพรเฉยๆว่าขอให้ ขอให้ท่านบรรลุธรรมนะโอ้โหโมโหนะ โมโหขนาดเขาพูดดีนะ รู้สึกไม่พอใจบางคนก็มา อวยพรให้ ขอให้ได้ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมก็ยังโมโหเลย โมโหเพราะอะไรเพราะความสำคัญว่าตัวเองรู้แล้ว ตัวเองรู้แล้วเคยเป็นไหมโยมอ้วนเป็นไหมไม่เป็นหรอกเนาะ อาจารย์เป็นมาหมดแล้วนะเรื่องพวกนี้ อาจารย์เห็นนักแสดงทั้งหลาย ที่กำลังแสดงกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยพระเราเนี่ยอาจารย์เข้าใจว่าเขาเป็นอะไร แต่ละคนแต่ละคนแต่เราดีหน่อยเดี๋ยวเราเป็นมาตั้งแต่เด็ก เราเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็เห็นโทษมัน เห็นโทษมัน ใช่ว่ามันบรรลุธรรมไหม ต้องดูว่ามันวิมุตติไหม มันวิมุตติจากสิ่งนั้นๆไหมคือหลุดพ้นจากสิ่งนั้นๆไหมมันเห็นโทษจากสิ่งนั้นๆไหม พอมันเห็นโทษมันว่าเอ้าคนบรรลุ คนบรรลุทำไม ยังไป ยังไปมีความรู้สึกว่า เขาดูถูกเราทั้งๆที่เขาเขาก็พูดดีกับเรานะเขาพูดดีกับเราก็แค่เขาอวยพรให้เราให้ได้ดวงตาเห็นธรรมนะให้ได้นั่นให้นี่แต่เรากลับมีความรู้สึกว่าเขาดูถูกเรา เขาดูถูกในความรู้ความสามารถของเราใช่ไหม เขาดูถูกในความรู้ความสามารถของเรา แล้วใครเขาจะไปรู้ว่าเรารู้อะไร ปัจจตังเวทิตโบวินยูหิข้อนี้เป็นธรรมะนี่ตัวเนี้ยรู้ได้เฉพาะตนตัวรู้ได้เฉพาะตน พอเราเห็นมันอย่างนั้นแล้ว ธรรมะมันมันบรรลุมันไม่บรรลุมันก็อยู่เท่านี้ตัว มันก็อยู่เท่าที่ว่า มันร้อนใจหรือมันหรือมันเบาใจความเข้าใจไม่เข้าใจ โยมแม่ โยมอ้วน เพิ่นพูดว่า อะไรนะ ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเป็นบางคนอาจจะสะดุ้งอยู่ อาจารย์ได้ยินก็เข้าใจเข้าใจว่าท่านหมายถึงอายุหมายถึงหน้าตา นู่นนี่นั่น แต่ว่าโยม อีกคนหนึ่งที่มาคือใครเป็นน้องหรือเป็นพี่ เป็นพี่เนาะ โยมพี่โยมอ้วนนี่ เป็นห่วงกลัวอาจารย์เข้าใจผิดก็ต้องอธิบาย จริงอาจารย์ฟังรู้เรื่อง ถึงแกจะพูดจริงๆอาจารย์ยิ่งสนุกใหญ่เลย อยากเจออยากเจอ วันนั้นคุยกับพระอนาคามีสี่ชั่วโมงเลย พระอนาคามียังบอก ยังบอกว่าท่านจะคุยให้จบวันนี้เลยเหรอ อาจารย์อยากเจอ อยากเจอคนที่ บอกว่าตัวเองบรรลุธรรมเนี่ยนะแล้วมาสนทนาธรรมกันสนทนาธรรมกัน มีเวลามากพอเช้ใช้ ออกนอกลู่นอกทางก็เข้าใจ ไม่รับรู้ในสิ่งที่เราพูด เราพูดถึงต้นเหตุของมันด้วย ชีวิตเป็นไปอย่างไรก็ยังไม่เข้าใจเนี่ยเอ้าแล้วบรรลุธรรมได้ยังไงอ่ะในเมื่อตัวเองยังไม่รู้ใช่ไหม ตัวของตัวเองที่ที่เป็นเรื่องของชีวิตเนี่ยมันทำงานยังไงยังยังไม่รู้แล้วจะรู้หรือว่ากิเลสมันเกิดตรงตรงไหน แล้วจะรู้หรือว่าภพมันอยู่ไหนชาติมันอยู่ไหนแล้วจะบรรลุธรรมยังไง มันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่น พูดไปพูดมาก็ ติว่าอ่านมาจำมาอยู่วันยังค่ำไปไหนไม่รอด วนวนหลุบหลุบ อยู่แต่กับเรื่องอ่านมาที่เพราะเพราะว่าเจ้าของไม่รู้ไงเจ้าของไม่รู้ว่า จริงๆชีวิตมันเป็นยังไงไม่รู้จัก ตื่นขึ้นมาขันธ์ห้ามันทำงานยังไงก็ไม่รู้จัก ตัวสังสารวัฏมันเป็นยังไงก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักเหตุเกิดของมันที่มันเป็นตัวตะเนาะอยู่ในความรู้สึกนึกคิดเนี่ย ไม่รู้จักมัน ไม่รู้จักมันแล้วจะทำลายมันได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราจะมาปฏิญญาณเจ้าของว่าเป็นบรรลุนั่นบรรลุนี่มันเป็นไปไม่ได้ อริยะขี้โมโหก็เลยเยอะ อาจารย์เป็นมาหมดแล้ว ความรู้สึกนึกคิดพวกนี้ ทำสมาธิทำสมาธิทำสมาธิพอเราเข้าใจว่าการทำสมาธิจะได้มาซึ่ง ความเป็นอริยะเราทำสมาธิทำสมาธิทำมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ทำมาตั้งแต่เด็ก ไปหาโยมยายนี่ไปทุกวันตอนเย็น สวดมนต์ไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกสมัยเป็นเด็ก ไปนั่งสมาธิ วันละนิดๆหน่อยๆแต่ก็ทำ เป็นข้อวัด ทำโยมยายพาสวดพาสวดมนต์ สมัยก่อนบ้านก็เป็นบ้านไม้มืดๆเป็นบ้านไม้มีแต่บ้านไม้บ้านโยมย่ากับบ้านไม้หลังใหญ่นะมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเพราะว่าเพิ่นทำกันเองเนี่ย มีมุงมีไม้ ไม้แถวนั้นมันก็เนื้อแข็งดีนะ ไม่เหมือนไม้แถว โนนสุวรรณบ้านไม้แถวโนนสุวรรณมันผุไวเพราะว่ามันอั่วดินมันดีแต่บ้านไม้ดินทรายเนี่ยมันทนนะ เพราะว่ากว่ามันจะโตได้โอ้แข็งไม่แข็ง เนื้อมันแน่นกว่ากัน ไม้ไม่ค่อยมีปุ๋ยไม้ดินทราย ไม้ ทีนี้เอาไม้มาทำมันก็มืดมืด ห้องมืดมืดก็ไปสวดมนต์อยู่ในห้องมืดมืดนั่นแหละ สวดมนต์ทำสมาธิอยู่ในห้องมืดมืดทำทุกวันจนมันมันมีความโน้มไปว่าการทำสมาธิเป็นสิ่งดี ยิ่งไปดูหนังจับจับวงวงมันก็ยิ่งแนบเข้าไปอีกว่าเฮ้ยไอ้นี่บรรลุ วิชานี้วิชานี้พญานาคตัวนี้ได้กำลัง อัพเลเวลเจ้าของก็ไปเข้าถ้ำ สมาธิสิบปีบ้างร้อยปีบ้างข้าก็ต้องนั่งสมาธิ ถ้าข้าอยากมีพลังมากข้าต้องไปนั่งสมาธิ มันก็เลยทำสมาธิทำสมาธิแต่หารู้ไหมว่าพระองค์ความรู้ถูกมันมันไม่มี พระองค์ความรู้ถูกไม่มีมันก็ถูกอบรมมาว่าถ้าเราทำสมาธิเนี่ยเราก็จะได้มีพลังมากขึ้นมากขึ้นนั่นแหละ ตัวทิฏฐิ ที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิความถือเนื้อถือตัวมันก็เกิดขึ้นจากตรงนั้นแหละ ตรงที่ไม่มีใครบอกว่าอารมณ์เป็นภพเนี่ย ความยึดติดเนี่ยมันมันไม่มีใครบอก มันก็ทำอยู่ข้างนอกมันก็เป็นคนดีอยู่แต่ข้างในมันก็ยึดถือ บอกศีลดีนะศีลทำให้เรามีกำลังมากศีลทำให้เราเป็นคนดีศีลทำให้เราเป็นคนบริสุทธิ์ แล้วก็สำคัญว่าศีลเป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เราบริสุทธิ์ทานเป็นสิ่งดีนะ แต่เรื่องให้ทานนี่ดีหน่อย ที่เรามีความรู้สึกเอื้อเฟื้อมาแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เกิด แล้วก็มีองค์ความรู้ที่เพิ่นชอบพูดกันอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นคุณครูก็ดีใครก็ดี เพิ่นว่าให้ทานอย่าไปปรารถนาผล ปรารถนาผลแล้วมัน มัน เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ให้ทานอย่าไปปรารถนาผลให้เสียสละจริงๆไอ้คำนี้ได้ยินมาอยู่ ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแหละแต่เรื่องศีลบังสมาธิบังก็เป็นการอัพพลัง ทีนี้วิถีชีวิตมันก็เลย เป็นไป ในทางเหมือนจะดี เหมือนจะดีแต่ก็ดีอยู่แต่ก็ไปยึดถือ พอยึดถือมาก็เหมือนตัวเองบรรลุ มันมีบางล่องนะ ทำไปทำมามันตกล่องตกล่องปั๊บ มันเหมือนกับเกิดปีติบ้างอะไรบ้าง เกิดปีติเพราะเหตุหนึ่ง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 โอ้มันเกิดบ่อยจะตาย สมัยก่อนทั้งชีวิตเนี่ยเกิดบ่อย บรรลุบ่อยๆ แต่บรรลุมันก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันเป็นแค่การได้มาซึ่งความคิดหนึ่งแล้วก็ทำให้ได้มาซึ่งปีติหนึ่ง น้ำหูน้ำตาก็ไหลมาหนึ่งเป็นทีละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง พอไปเจอบางสิ่งที่มันมีพลังมากกว่ามันก็เสื่อมลงไป เสื่อมลงไปด้วยอำนาจสิ่งนั้นๆ แต่เราก็ไม่รู้แต่ความยึดถือเรายังเหมือนเดิมเลย ความยึดถือว่าเราได้แล้วมีแล้วก็ยังเหมือนเดิม ใช่ไหม ถ้าเกิด มีคนมาอวยพรให้เนี่ยไม่เอาแหละ รู้สึกว่าโอ้ทำไมมาอวยพรให้พระฉันสิจะต้องอวยพรให้เธอไม่ใช่เธอมาอวยพรให้ฉัน ฉันระดับไหนแล้วใช่ไหมความทะนงตัวความถือตัวไอ้ที่ว่าบรรลุบรรลุทำสมาธิไป ทำสมาธิไปมันสงบ มันสงบมันลงภวังค์ ลงภวังค์หายไปมันนั่งสมาธิ ไปนั่งอยู่ในถ้ำ ข้างล่างมีรูงูเลยนะงูจงอางงูจงอางอยู่ในถ้ำไปกลางกด อยู่บนผา มันเป็นผาที่ปีนขึ้นไปในในถ้ำนั่นแหละ มันถ้ำใหญ่อยู่ข้างล่าง ไปทำเพิงพักอยู่ข้างบนข้างล่างก็เป็นรูงูจงอาง แต่กลัวอยู่กลัวแต่ว่าอาศัยความบ้าบิ่นนะความบ้าบิ่นความสำคัญตัว เป็นพลังครับขึ้นไปไปอยู่นั่งสมาธิ ขณะนั่งแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นนั่งไปหายแวบไป นั่งตั้งแต่หัวค่ำหายแวบไป สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีตีสอง แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันผ่านไปแค่ประมาณสักสองนาที แต่ว่าจริงๆแล้วมันผ่านไปตั้งหลายชั่วโมง เท่านี้ก็สำคัญตัวเองแหละสำคัญตัวเองมาดูเวลา แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองนั่งแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาปั๊บแต่ก็ไม่ได้คิดว่าเจ้าของหลับนะ ไม่ได้คิดว่าเจ้าของหลับอ่ะคิดว่าโอ้อำนาจสมาธินี่ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะมันทำให้การเวลาอันยาวนานนี่เหมือนกันกับตื่นหนึ่ง การเปรียบเทียบในเวลาเจ้าของหลับหลับสนิทมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน ความที่จะไปรู้ว่าภาวะนี้นี้นี่นี่ก็แค่อารมณ์หนึ่ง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 ไม่รู้เลยเพราะมันไม่เคยมีคนสอน ไม่มีเคยคนเคยบอกเคยเล่าว่ามันก็แค่อารมณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แตกไปแตกสลายไป การตีความปฏิจจสมุปปนธรรมนี่มันไม่รู้จักหรอก ต่อให้สวดยังไงมันก็ไม่รู้จักสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก็ไม่รู้จัก สวดอานาปานสติสิบหกขั้นตอนก็ไม่ก็ไม่รู้จัก ไม่รู้จักก็เลยกลายมีเกิด บางสำนักเพิ่นก็สอนอานาปานสติสิบหกขั้นตอนใช่ไหมดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก อะไรตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น ไปกำหนดรู้ลมหายใจ อัสสาสะปัสสาสะ อัสสาสะอัสสามิติสิกขติดูลมหายใจเข้ากำหนดเป็นขั้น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 คือทำทีละทีละแบบทีละอย่างทีละอย่างก็เลยกลายเป็นสิบหก สิบหกขั้นตอนก็ไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลง เอาไปมามันไม่ใช่รู้มันกลายเป็นบังคับ มันกลายเป็นบังคับลม พอเป็นบังคับลมขึ้นมามันก็เลยเกิดผลข้างเคียงก็เข้าใจว่ามันเป็นสภาวะ ถามว่ามันเป็นสภาวะไหมมันก็เป็นสภาวะแต่มันเป็นสภาวะเพราะ วิธีการที่เราทำ มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นจากวิธีการที่เราทำเท่านั้นเองถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่เกิดแบบนี้ แต่พอเราทำแบบนี้มันก็เลยเกิดแบบนี้เหมือนกันกับ บางคนภาวนาครับบอกว่าภาวนาแบบโบราณคำว่าโบราณก็ เกิดขึ้นมายังไม่นานหรอกนะคำว่าโบราณก็ไม่ใช่วิถีของพระพุทธเจ้าหรอก อาจจะประนมมือหลับตาแล้วก็บริกรรมแต่บริกรรมออกเสียงพุทโธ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 บางที <coughs> ออกเสียงอาจบางทีอาจจะใช้คำบริกรรมอื่นๆบ้างอะไรบ้างอ่ะบางคนพุทโธพุทโธพุทโธมันก็เบลอพอเบลอมาก็ไปแล้วโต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  ไป เลยเปื่อยไป <coughs> บางคนก็ตัวสั่นบ้างอะไรบ้างเคลิ้มนู่นนี่นั่น ก็บอกมันเป็นสภาวะมันก็สภาวะนั่นแหละก็เราไปทำอย่างนั้นมันก็เกิดสภาวะอย่างนั้นนั่นแหละ ใช่ไหม <coughs> ก็เกิดเป็นสภาวะอย่างนั้นพอได้ทำแล้วก็มีความสุขพอได้ทำแล้วก็มีความสุข พอได้ทำแล้วก็มีความสุขก็มีความสุขอย่างนั้นแหละ ก็รู้สึกมีกำลังมีกำลังจิตมีกำลัง จิตมีกำลังเพราะในขณะนั้นๆมันไม่ได้ไปเสพอกุศล ไม่ได้ไปเสพอกุศลมันมาอยู่กับสิ่งที่กำลังจดจ่ออยู่ แต่ว่าจะไปเอาสิ่งเหล่านั้นว่ามันถูกมันก็ไม่ใช่ จะบอกว่าสภาวะมันต้องเป็นอย่างนั้นก็ไม่ถูกใช่ไหมเพราะจริงๆอานาปานสติ ท่านไม่ได้ให้ไปลำดับอย่างนั้นอานาปานสติก็แค่รู้ลมหายใจ คือไอ้ที่ว่ามันสั้นเนี่ยก็คือเราหายใจเองถ้าเราหายใจสั้นก็รู้ว่ามันสั้น พอสักพักหนึ่งมัน มันหายใจยาวขึ้นมาอย่างนี้ มันเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เราต้องหายใจยาวโอ้หายใจยาวหายใจยาวก็รู้ว่าหายใจยาว ซึ่งอะไรมันจะเกิดก่อนก็ก็รู้ตามที่มันเป็นไม่ใช่ไปบังคับมันให้มันสั้นให้มันยาว <coughs> มันจะสั้นก็สั้นมันจะยาวก็ยาวซึ่งยาวก็ไม่ใช่ยาวเท่าเดิมด้วย ซึ่งสั้นก็ไม่ใช่สั้นเท่าเดิมด้วยก็แล้วแต่มันจะพอดีของมันในขณะนั้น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 เท่านั้นเอง มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปควบคุมให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เอาไปเอามาถ้าทำอย่างนั้นปั๊บ บางทีมันจะรู้สึกแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นตึงเปี้ยตัวตึงปู๊ ตัวตึงมาบีบรัดบีบแล้วมากั้นหายใจกึกเลย กั้นหายใจแต่สุดท้ายก็มาหายใจอยู่ดี ตอนกั้นหายใจก็วึ้ง ก็บอกว่าได้ฌานแล้ว ไม่เชื่อลองทำดูนะอลองทำดู เวลาเรา ดูลมหายใจนะสูดหายใจเข้าลึกๆสูดหายใจ ออกยาวๆแล้วก็ทำไปไว้ฝืดฟาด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 แล้วครั้งสุดท้ายนี่สูดหายใจเข้าเต็มปอดแล้วฟืดเข้าไป จนมันเข้าไม่ได้แล้วหยุดหายใจกึก มันจะตัวตึงเปี้ย ลงภวังค์บึ้ง มันจะดันขึ้นขึ้นหน้า ใครเป็นความดันสูงนี่มีสิทธิ์มรณะได้ มีสิทธิ์มรณะได้ อาจารย์ลองทำมาหมดนะโอ้ยอาการมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำนั่นแหละมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก มันจะต้องเป็นอย่างนั้นหรอกใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนจะบรรลุธรรมมันต้องเป็นอย่างนั้น คนจะบรรลุธรรมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกที่ท่านให้ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย คือท่านให้สลัดไอ้ตัวสัญญาขันธ์กับตัวสังขารขันธ์เพราะว่าในขณะนั้นเราไม่รู้จักตัวอุปาทานขันธ์ว่ามันเป็นยังไงเราเพลินเพลินกับสิ่งคิดเพลินกับสิ่งนึก เราแยกแยะมันไม่ออก ท่านก็เลยให้มาอยู่กับปัจจุบันเพราะอดีตกับอนาคตเนี่ยที่เราเพลินอยู่ เราแยกมันไม่ออกเราก็เลยติดอยู่ในอารมณ์คนก็เลยให้ละตรงนั้นมา ตัว นิวรธรรมมันก็เกิดขึ้นเพราะสิ่งคิดสิ่งนึกจริงๆจะบอกว่าเกิดขึ้นเพราะสิ่งนั้นก็ไม่มีเอาหลักการนี้นะ เอาหลักการที่ว่า มีวิญญาณเป็นเมล็ดพันธุ์ วิญญาณปลิวตกลงไปในนา อาศัยตัณหาที่อยู่ในเมล็ดพันธุ์ เป็นอย่าง มันก็เลยทำให้ต้นของความคิดหรือต้นของความรู้สึกมันงอกงามขึ้นมาเนี่ย เอาหลักการนี่นะมาใช้ เมื่อวานอาจารย์พูดถึงเรื่องอะไรพูดถึงเรื่อง กรรมเก่า กรรมเก่าหมายถึงว่าตัวอกุศล หรือตัวกุศลที่ถูกเรียกว่ามูลมูลมูลมังเก่ามรดกเก่ามันก็คือไอ้ตัวอย่างในเมล็ดพันธุ์นั่นแหละถ้าถามว่า ไอ้ตัวมูลมังมันอยู่กับนาหรือมันอยู่กับ หรือมันอยู่กับจิต ไอ้ตัวมูลมังถ้าถามว่ามันอยู่กับใน มันอยู่ในในนาที่จิตมันปลิวตกลงไปหรือมันอยู่ในจิต เราถ้าเรารู้มันเลยถ้าเรารู้ตัวมันจริงๆอ่ะมันก็คือไอ้ก้อนตัณหานั่นแหละที่เพิ่นว่ามีตัณหาเป็นอย่างนั่นน่ะ ไอ้ตัวนั้นนั่นแหละมันคือโลภะโทสะโมหะมันก็คือตัวตัณหานั่นแหละใช่ไหม นั่นแหละคือยางที่อาศัยอยู่ในจิตไอ้กรรมเก่านะมันก็อยู่ในนั้นแหละใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันไอ้ตัวนานี่ก็เป็นผลแบบเป็นผลของกรรมเก่าทำให้เราได้มาซึ่งนาสี่แปลงเนี่ยคือรูปบ้าง เวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้าง มันปลิวตกลงไปกระทบกันมันจึงปรากฏมันทำปฏิกิริยากัน อันนี้ก็กรรมเก่านะ กรรมเก่าแต่จริงๆแล้ว มันก็เป็นเพียงแค่ปฏิกิริยาทางธรรมทางธรรมชาติแต่อาศัยไอ้ตัวเนี้ยตัวโลภะมูลโทสะมูลเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวมันยางเนี่ยยางมันเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยากับการกระทบ หรือว่าการเห็นการได้ยินการรู้กลิ่นการรู้รสนะไอ้พวกเนี้ยพอมันกระทบมันไม่ใช่แค่รู้เฉยๆไม่ใช่เค็มเฉยๆมันก็กลายเป็นพอใจไม่พอใจตรงนั้นน่ะคืออุปาทานขันธ์หรือตัวสมุทัยสัจ พระศาสดาท่านก็เลยให้เราทิ้งอดีตกับอนาคตมาอยู่กับปัจจุบันมารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เพื่ออะไรเพื่อให้เห็นความคลายออกซึ่งความยึดมั่น เพื่อเห็นความคลายออกซึ่งความยึดมั่นรู้ว่าโอ้ความยึดมั่นในตอนที่เราคิดเนี่ยมัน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 มีอาการตัวนี้นะมีอาการตัวเนี้ย แต่พอเรามารู้ลมแล้วมันไอ้ตัวนั้นมันถูกวางมันก็เบาดีนะสบายดีนะนิวรณ์มันก็ดับไปนี่เราเริ่มจะเห็นสมุทัยสัจแหละ เริ่มจะเห็นสมุทัยสัจแหละอพอเริ่มเห็นมามันก็เข้าใจสมุทัยสัจคืออะไร ไอ้ตัวความอุปาทานขันธ์มันคือตัวไหน มันก็แยกแยะได้ได้ว่าโอ้ขันธ์ห้ากับมันก็ มันก็อยู่อย่างนี้ของมัน พระศาสดาท่านก็สูทั้งหลายจงดูโลกอันตรการดุจราชรถอันคนเขาคล้องอยู่ผู้มีปัญญาหาคล้องอยู่ไหมคำว่าคล้องนั่นแหละคือตัวอุปาทานใช่ไหม คำว่าคล้องนั่นแหละคือตัวอุปาทาน แต่ไอ้ดุจราชรถเนี่ยท่านไม่ได้ว่ามันไม่งามนะ สูทั้งหลายจงดูโลกอันตรการดุจราชรถ ท่านว่ามันงามอันตรการดุจราชรถอันคนเขาคล้องอยู่ คล้องอยู่มันเห็นไหมล่ะเวลาเราละมันละสิ่งคล้องอยู่ในความคิดนั่นแหละ อยู่ในความคิดตัวสัญญากับตัวสังขารเรามาอยู่กับปัจจุบันขณะปั๊บไอ้ตัวคล้องก็ถูกทิ้งไป ถูกทิ้งไปโอ้เราเข้าใจมันนี่ปัญญาปัญญามันก็เกิดคือรู้จักอริยสัจโดยเฉพาะตัวสมุทัยสัจนี่แหละคือเหตุเกิดมันทำให้ความคิดตุ้มตุ้มต่อมต่อมสูงสูงต่ำต่ำ ดำดำขาวขาวเป็นกรรมนะเป็นกรรม ดำบ้างเป็นกรรมขาวบ้างเป็นกรรมทั้งดำทั้งขาวบ้างมันอยู่มองนี่ตัวมันอยู่มองตรงอุปาทานขันธ์เนี่ยความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยใช่ไหมเออแล้วจิตคืออะไร มาดูลมหายใจ มันก็รู้จักถ้าจิตมันอยู่กับลมได้สักพักมันเผลอไปคิดมันก็เห็นกันที่มันตัวนี้ดับตัวนั้นเกิดตัวนี้ดับตัวนั้นเกิด เปลี่ยนไปก็เห็นเป็นจิตเป็นละหุปริวัติเห็นสัจจะเห็นสัจจะของรูปเห็นสัจจะของเวทนาเวทนาสามนี่ ก็รู้เลยว่ามันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร ตัวนี้จึงเกิดความพอใจจึงเกิดความไม่พอใจจึงเกิดความเฉยเฉยจึงเกิดพอตัวหนึ่งเกิดตัวหนึ่งก็ดับตัวหนึ่งดับตัวหนึ่งก็เกิดมันก็เกิดดับเกิดดับนี่เขาเรียกว่าเห็นการเกิดดับ เห็นการเกิดดับในขันธ์ทั้งห้า นะเพราะว่ามันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมตัวปฏิจจสมุปปนธรรมมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงเนี้ยตัวตรงที่มันเป็นสัจจะความเป็นจริงของขันธ์ห้าไม่ใช่ว่าไปสร้างมันขึ้น แต่มันมีอยู่โดยธรรมดาของมันเองตัวนิโรธนิโรธใช่ไหมเมื่อกี้เราสวดปฏิจจสมุปบาทไป สายดับมันจะมีนิโรธนิโรธ นิโรธานิโรธาคำว่านิโรธในอริยสัจสี่มันหมายถึงการดับตัวนี้ด้วยนะไม่ใช่หมายถึงการดับกิเลสนะ <coughs> ตัวนิโรธาเนี่ย คือ คือมีไอ้นี่มันดับไปอันนี้จึงเกิดขึ้นไอ้นี่มันดับไปอันนี้มันจึงจึงเกิดขึ้น อะไรล่ะ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธเนี่ย เวทนาดับตัณหาจึงดับนะตัวดับนั่นแหละท่านเรียกนิโรธ นะท่านเรียกนิโรธอันนึงดับอันนึงก็ดับอันนึงดับอันนึงก็ดับถ้าอันนึงเกิดอันนึงก็เกิดใช่ไหม ถ้าอันนึงถ้าอันนี้มีก็เป็นปัจจัยทำให้สิ่งนี้มีนะในปฏิจจสมุปบาท มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นนะอะไรมีอะไรมีอุปาทานขันธ์มีอุปาทานขันธ์มี ความยึดมั่นถือมั่นมีมันก็เลยทำให้สังสารวัฏตัวสมุทัยสมุทัยมันไม่รู้จะขาดสูญไป ไอ้ตัวนี้ดอกจึงจะเป็นปัญญาทำให้สิ้นจากอาสวะมันไม่ใช่เรื่องอื่นถ้าเรายังไม่มองไม่เห็นมัน แล้วเราจะเอาความสิ้นจากอาสวะมาแต่ไหน มันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหม เอาไปเอามาก็ได้แต่ความทะนงตัวยิ่งบริวารมากเท่าไหร่ก็ยิ่งบ้าบอคอแตกไปมากเท่านั้นนะ ยิ่งจมอยู่ในอัตตาตัวตนที่สำคัญว่าเป็นความดีงาม อันนี้ระมัดระวังไว้เด้อเอาไปเอามาถ้าเรา บรรลุจริงๆเราจะมีแต่ความเข้าใจ เพราะว่าเรารู้ว่า เนี่ยไอ้ตะเนาะที่มันยึดมาจากการได้ยินจากการได้กลิ่น ไอ้ได้ยินได้กลิ่นรู้รสอะไรมันก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเฉยๆแต่สมุทัยมันคืออะไร สมุทัยคือความสำคัญตน หรืออุปาทานในขันธ์ห้า มันเป็นตัวสมุทัย <coughs> มันปรากฏขึ้น สิ่งทั้งหลายจึงเกิดขึ้นตามมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงเกิดตัณหามีตัณหาจึงเกิดอุปาทานมีอุปาทานจึงเกิดความจึงเกิดภโวภโวก็คืออารมณ์มีภโวจึงเกิดชาติคือการเกิดอีกเป็นธรรมดา ถ้าสักแต่ว่ามันก็เลิกเกิดอีกเท่านั้นเอง ถ้าเราเข้าใจมันตรงเนี้ยมันถึงทำให้วางได้จริงๆ ถ้ามันไม่เป็นตามนี้มันก็วางไม่ได้ไอ้ตัวอารมณ์ของ ของการทำสมาธิอานาปานสติตามความเป็นจริงมันก็เลยไม่อึดอัด มันไม่ได้มีความแน่นความอึดอัดไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็มีแค่ดับนิวรณ์ได้เท่านั้นแหละคือยิ่งทำยิ่งโล่ง ยิ่งทำยิ่งยิ่งโล่งตัวนิวรณ์หรืออกุศลมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ มันจะรู้สึก เป็นทุกข์มันจะรู้สึกอึดอัดก็สำหรับคนใหม่อ่ะเพราะเราชำนาญอยู่ในสิ่งติดใช่ไหม เราสิ่งติดอยู่ในโลกธรรม นั่นแหละอกุศล พอจะให้มานั่งสมาธิโอ้มันดิ้นรนจะตาย ดิ้นรนนู่นดิ้นรนนี่มันเบื่อมันไม่อยากมาดูดอกลมหายใจอ่ะมันเบื่อ เบื่อลมหายใจมันอยากไปคิดนั่นคิดนี่มันอยากไปดูนั่นดูนี่อยากไอ้นั่นไอ้นี่อยากเล่นเกมอยากไอ้นู่นไอ้นี่มันก็เบื่อแหละเบื่อการรู้ลมเพราะมันติดอกุศล ถ้ามันติดอกุศลหลับตาไม่ถึงวินาทีหรอกมันก็ไปมันก็ไปอีกแป๊บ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 นะถ้าใหม่ๆนะเออไอ้นั่นเป็น แม่นั่นก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เราไม่ได้ไปต้องไปทำอะไรมันแค่รับทราบ แค่รับทราบว่ามันเกิดขึ้นจากความชำนาญของความติดเฉยๆหน้าที่เราคือรับรู้รับทราบแล้วก็ทิ้งมันทิ้งมันด้วยความเข้าใจเท่านั้นเองจนกว่าว่าตัววางมันจะชำนาญขึ้นชำนาญขึ้นชำนาญขึ้น พอชำนาญขึ้นเราเห็นโทษของความไปติดข้องในอารมณ์นั้นๆมันก็ มันก็วาง วางนิสัยเดิมที่เราไปติดข้องในกุศล มันก็โน้มมาสู่กุศลทีนี้มันไม่ไปไหนหรอก วันทั้งวัน มันก็มีอารมณ์มีที่ตั้งแห่งจิตคือลมหายใจใช่ไหมมีที่ตั้งแห่งจิตคือลมหายใจเข้าลมหายใจออก เวลาคิดก็คิดเป็นธรรม เวลาคิดก็คิดเป็นธรรมแต่มันไปวางตัวอุปาทานขันธ์ไม่ใช่ว่ามันเลิกคิดไม่ใช่ มันก็คิดอยู่ แต่มันคิดน้อยแล้วก็ไม่ได้ยึดถือจบแล้วก็จบไม่ได้มีอะไรมาก อ้าวรับพรวันนี้เบาเงา ยะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อินชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโนปนลโสยะถามณิโชติราโส ยะถา สัพพะโลกวินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขิดีคายุโกภวา อาภิวาดนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโน จาตาโลธรรมาวัฏดันเต อายุวันโนสุขังภาลังอายุโดปะละโดติโล วันนาโดปฏิปานาโด สุขัสสะตตาเมทาวิสุขังโสอติคาจติ อายุงทัสสวาปรังวันนังสุขันจปฏิปานาโด ทีกายโยยาสวาโหติยาตายาทุปปัจจติเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต นิมนต์ ฉัน